เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ดับเพลิงเบอร์อะไรเนี่ย911 191 หรือ11 12เฮ้ยนั่นมันพิซซ่าแล้วเอางี้โทรทุกเบอร์ดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ไหมครับ เฮ้ยทำไมไม่มีใครพูดเลยวะเนี่ยโถ่เอ้ยเอ้าโทรศัพท์ทีก็ไม่บอกโถ่ โทรศัพท์ เฮ้ยโทรศัพท์เป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยโทรศัพท์เฮ้ย
ยามดีคิดแต่จะทำลายพอยามร้ายกลับมาเห็นคุณค่าดีสมน้ำหน้า
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้บ้านไฟไหม้แล้ว
อะไรวะ
ทำไมอะไรวะกันดับไฟเร็วๆไป โอ้ยเร็ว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 เฮ้ยมึงมาดิมาช่วยกันดับไฟ
มาแล้วกัน1 2 3
วันโต Happy birthday อะไรไม่ใช่ไปเอาน้ำมาดับไฟ
เอาน้ำมาดับเอาไปไปคนท้องไปคนท้องไปคนท้อง
ไอ้จานไอ้จานอะไรวะไม่ไม่คนไปละโว้ย
นี่จะขนได้ไงอ่ะก็ลื้อเล่นล่ามโซ่ไปหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงเขาเรียกว่าเวรกรรมตามทันน่ะ
ไอ้เพชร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 
มาแล้ว เฮ้ย เปิดไม่ได้ไม่มีหัวก๊อกไม่มีมิเตอร์อะไรเลย
ไปว่าเขาเจ๊ง
อ้าวโอ้ไอ้เบื้องก็แกรับเองไม่ใช่เหรอ
เออก็ลืมคนบอกเองไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำไหลเลย
เออ ดีแล้วกูจะเป็นลม
ไอ้เงินได้ทองมันไม่
เสีย
โอ้ยมึงไปยืนทำหน้าเซ่ออยู่ทำไมวะ
จะให้ช่วยโกเลยครับเสีย
เปล่าเลยไปเก็บของบ้านกูเร็วไฟจะมาอยู่แล้วไปเร็ว
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง
เฮ้ยไอ้หมาตัวไหนเปิดฝาท่อไว้ไว้
นี่แน่ ฉันไม่เอาทิ้งเจอไล่ให้หลบไปช้างไงก็ดีแล้ว คนที่ขโมยฝาท่อไปก็ได้รับผลกรรมแบบนี้แหละ
เฮ้ยกวงไม่ได้ขโมยแล้วก็หน่อยเงินในทองนน
ยังไม่สำนึกอีกเหรอ ยังไม่สำนึกอีกเหรอฮะลองคิดดูนะ ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กหรือคนแก่ตกลงไปเนี่ยจะเป็นยังไง
เอ้ยก็เป็นไงก็ทะลอกก็แซ่
โอ้ยนี่ ยังไม่สำนึกอีกไปให้พ้นเลยไปไม่รักษาแล้ว
โอ้ยสำนึกแล้ว
ไอ้เปิดช่วยด้วยสเตอริโอฮิฟิที่เพิ่งถอยมาโดนไฟกระชากพังหมดแล้วครับ
ของที่ได้มาจากเงินสกปรกแบบเนี้ยอายุสั้นแบบนี้แหละ
โอ้ยอายุสั้นไม่เท่าไหร่หรอกรู้ป่ะต้องผ่อนต่อฟรีๆอีก2 ปีเลยอะช่วยหน่อยนะ
โอ้ยนี่ไม่ช่วยหรอกทีเตือนไม่เห็นจะเชื่อเลย
แกจำไม่ได้เหรอตอนเด็กๆอะใครป้อนข้าวป้อนน้ำแก
พ่อ
ใช่
เอ มาทำไมไว้ตัวซวยไอ้คนขายสมบัติชาติไอ้หนักแผ่นดินนี่สิ้นชาติไร้อธิปไตยสิ้นดี มึงก็น่าจะไฟไหม้มึง น่าจะไหม้ไปพร้อมกันร้านเรียบร้อย
โอ้ยว่าขอโทษ ว่าเลิกแล้ว ว่าเอาของหลวงเนี่ยไปคืนอาหมาตาเรียบร้อยแล้ว
ในที่สุดก็สำนึกได้
โชคดีนะโกตันที่พี่เทวันก็ยังเมตตาเนี่ย
น้องสาธุพี่ก็แค่เสกควันเล่นไปคนนั้นเองอะโธ่เทวดาบ้าที่ไหนเผาบ้านชาวบ้านเล่นนะ
แล้วมึงรอดมาได้ไงน่าจะติดตารางหัวโตไปแล้ว
ว่าก็เสียค่าปรับจนเกือบจะหมดตัวแล้วสิที่สำคัญอ่ะว่าได้เป็นเครือข่ายแล้วเครือข่าย ได้เป็นเครือข่ายพ่อค้าขายของเก่านะที่ไม่รับซื้อของโจรอ่ะแต่มีหน้าที่คอยดูนะว่าใครมันขโมยของหลวงก็จะฟ้องอาหมาตาตำรวจอ่ะ
ดีมากโกโกน่าจะอยู่กับกลุ่มพ่อค้าที่รับซื้อของเก่าที่ดีแบบนี้มาตั้งแต่ต้นเล่า
โอ้นั่นแหละสิไอ้กวาง เลือขโมยฝาท่อเพราะนั่นน่ะเลือเป็นรายแรกไปโรงพักกับอ้วนเดี๋ยวนี้เลยไปแล้ว
ไปเลย
ไป
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
สมน้ำหน้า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 
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ช่วยออกหน่อยครับ
สมน้ำหน้า
ช่วยออก
ไม่ยุ่ง ตั้งแต่โกตันเป็นหูเป็นตาให้ทางการเนี่ยนะขโมยแถวเนี้ยก็ซาลงไปหน่อยกลุ่มผู้รับซื้อของเก่าที่มีคุณธรรมก็ยังมีอีกตั้งมากนะ
ใช่ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะมีจิตสำนึกเหมือนคนกลุ่มนี้จังเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเลิกที่นี่แล้วไปโผล่ที่อื่นนะ
ทำลายสมบัติส่วนรวมเนี่ยก็มันก็ทำร้ายตัวเองนั่นแหละ เมื่อไหร่ลำบากขึ้นมาแล้วจะรู้สึก
จะทำยังไงคนถึงจะเลิกทำลายสาธารณสมบัติสักทีอ่ะ
ผมว่า มันต้องเริ่มมาจาก ความรัก
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิครับพี่แหม ผมหมายถึงว่าเราต้องรู้จักรักสมบัติส่วนรวมให้เหมือนเป็นของของตัวน่ะ
ถ้าทุกคนคิดอย่างคุณเนี่ยสังคมคงน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลย
นี่คุณชมผมอะเนี่ย นานๆจะชมกันนะผมเขินนะเนี่ยชมอีกได้ป่าชอบอ่ะ นะ อยากฟัง
อย่าใช้ข้ออ้างที่เห็นแก่ตัวคิดครอบครองหาประโยชน์จากสาธารณสมบัติเพราะสาธารณสมบัติหมายถึงทรัพย์สินส่วนรวมของพวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันใส่ใจดูแลและรักษาเพื่อสังคมที่ดีของเราในวันข้างหน้า สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ